สวัสดีค่ะ พบกับแจนใน Tips and Tricks by ShowerKing กันเป็นประจำนะคะสำหรับใน EP ที่แล้วแจนได้นำเสนอประเภทของสีกระจกนิรภัยเทมเปอร์ว่ามีสีอะไรกันบ้าง ขอบคุณทุกคำถามที่คุณผู้ชมได้ส่งคำถามมาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สำหรับ EP นี้เจนจะพาคุณผู้ชมไปดูหน้างานตัวอย่าง ที่คุณลูกค้าเลือกใช้เป็นกระจกนิรภัยเทมเปอร์ มาตรฐานมอก.ไทย หนา 10 มิล แบบพ่นซาตินค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างไร และทำไมทีมงาน ShowerKing จึงแนะนำให้คุณลูกค้าใช้เป็นกระจกประเภทนี้ ติดตามกันต่อเลยค่ะ โจทย์ที่ทีม ShowerKing ได้รับจากคุณลูกค้าท่านนี้คือ การมีห้องน้ำเพียงจุดเดียวภายในบ้านทำให้พื้นที่ภายในห้องน้ำนี้ ประกอบไปด้วยห้อง shower 2ส่วน อ่างอาบน้ำ1ส่วน และสุขภัณฑ์2ส่วนค่ะ ดังนั้นความเป็นส่วนตัวคือโจทย์สำคัญ เพราะหากสมาชิกในครอบครัวต้องการใช้ห้องน้ำพร้อมกัน จึงไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการรอ สามารถใช้ห้องน้ำนี้ได้ หรือลักษณะจะคล้ายๆ กับห้องอาบน้ำภายในฟิตเนสเลยค่ะ ธีมการตกแต่งของห้องน้ำนี้ จะเน้นความโปร่ง โล่ง และเรียบหรูในเวลาเดียวกัน เนื่องจากกรอบหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมสีดำ คุณลูกค้าจึงเลือกใช้อุปกรณ์บานเปลือยเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้นะคะว่าหลังจากติดฉากกั้นอาบน้ำทั้ง 4 ชุดภายในห้องเดียวกันแล้วทำให้ห้องน้ำนี้มีสัดส่วนที่ชัดเจน และยังให้ความเป็นส่วนตัวของแต่ละห้องอีกด้วยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาฉากกั้นอาบน้ำแต่ไม่แน่ใจว่าต้องใช้รูปแบบใดถึงจะเหมาะกับหน้างานมากที่สุด อย่าลังเลนะคะ ทีมงาน ShowerKing ยินดีพร้อมให้บริการทุกวันไม่มีวันหยุดได้ทาง Line Official Facebook เว็บไซต์ หรือทุกช่องทางออนไลน์ ตามรายละเอียดหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกับ Tips and Tricks by ShowerKing กันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ